ฉันขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้นะคะ เรียนผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา พันธกิจสำคัญในการดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนา ได้กำหนดให้สถาบันมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนทางไกล และการวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศ ดังนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ในแต่ละปี สถาบันจึงได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อพันธกิจดังกล่าวข้างต้น สำหรับในครั้งนี้สถาบันเห็นควรจัดฝึกอบรมหลักสูตร การตั้งโจทย์วิจัย และการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัยขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะและเทคนิคในการตั้งโจทย์ปัญหาวิจัย ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการทำวิจัย รวมถึงต้องตอบคำถามให้ได้ว่าจะทำวิจัยเรื่องนี้อย่างไร เพื่อให้ได้คำตอบอย่างครบถ้วน ซึ่งหากนักวิจัยมีการวางแผนการดำเนินงานวิจัยที่ดี ก็จะเป็นผลดีแก่การเขียนข้อเสนอโครงการทำให้ตอบโจทย์ดังกล่าวได้ และมีโอกาสได้รับทุนในการทำวิจัยต่อไป การฝึกอบรมในครั้งนี้มีผู้สนใจเข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้นจำนวน 90 คน เป็นบุคลากรสายวิชาการ 51 คน สายสนับสนุนวิชาการ 30 คน บุคลากรจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ 8 คน และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยร่วมสังเกตการณ์ 1 คน โดยสถาบันได้รับเกียรติจากอาจารย์เพชรชลาสังขวร ผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการวิจัย เป็นวิทยากรบรรยาย เพื่อเป็นเกียรติแก่การฝึกอบรมในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ได้กรุณาให้ข้อคิดและกล่าวเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการตั้งโจทย์วิจัย และการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัยต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านวิทยากรและท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะดิฉันในฐานะที่เป็นประธานในการเปิดการอบรมหลักสูตร การตั้งโจทย์วิจัยและการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับแจ้งว่า มีผู้สนใจเข้ามาร่วมในการอบรมครั้งนี้ถึง 90 คนนะคะดิฉันเองได้ติดตามตั้งแต่ต้นแล้วน้องก็รายงานเป็นระยะระยะว่าเริ่มจากเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 40 คนนะคะแต่ว่าก็มีความสนใจของท่านอาจารย์ และก็น้องๆสายสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเราต้องย้ายห้องนะคะ ก็ต้องเรียนท่านอาจารย์ว่าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาเนี่ยเรามี บทบาทที่สำคัญคือการสนับสนุนการทำวิจัย แต่การทำวิจัยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่เป็นต้นน้ำแล้วก็เป็นต้นน้ำที่มีความสำคัญคำถามที่มันสำคัญก็คือว่าแล้วเราจะตั้งโจทย์วิจัยอย่างไรที่จะให้มีความน่าสนใจและได้รับการพิจารณา อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญนะคะที่เห็นท่านอาจารย์หลายท่านมีประสบการณ์ในการทำวิจัยเยอะ แต่ว่าขณะเดียวกันเรามีท่านอาจารย์และมีน้องหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเป็นนักวิจัยหน้าใหม่ การตั้งโจทย์วิจัยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัยที่จะได้รับการพิจารณาเป็นอย่างไรเนี่ยต้องเรียนว่าวันนี้ท่านวิทยากรเนี่ยนะคะท่านเมื่อกี้ที่นั่งคุยกับท่านท่านบอกว่า จะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่มัน ไม่ใช่เป็นการบรรยายแบบในห้องเรียน และอาจารย์จะมีกรณีตัวอย่างมาเล่าเป็นประสบการณ์ตรง ได้เรียนท่านอาจารย์ไปบอกว่าของเราเนี่ยเป็นสายสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์เยอะสายวิทยาศาสตร์มีน้อยท่านอาจารย์บอกไม่มีปัญหาอาจารย์จะมีกรณีตัวอย่างทั้งสายวิทยาศาสตร์ทั้งสายสังคมศาสตร์เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือ เราคงไม่ใช่เป็นการวิจัยเพื่อขึ้นหิ้งละ แต่ว่าคำถามที่มันตามมาคือเวลาเราจะทำวิจัยหรือตั้งโจทย์วิจัยสักเรื่องเนี่ยมันอะไรคือเป็น output outcome ที่จะออกมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนปรึกษาได้เรียนหารือกับท่านอาจารย์ ซึ่งอาจารย์บอกว่าตรงเลยอยากจะพูดเรื่องนี้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ในส่วนที่สำคัญที่อยากจะเรียนเชิญท่านอาจารย์ และน้องๆทราบเป็นล่วงหน้าก็คือว่าณวันนี้นะคะของงบปี งบประมาณแผ่นดินนะคะเรายังเปิดให้ท่านยื่นข้อเสนอโครงการในวันสุดท้ายคือวันที่ 15 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ฟังวันนี้ปั๊บอาจารย์มีไอเดียที่อยากจะของบประมาณแผ่นดิน อาจารย์ยื่นข้อเสนอภายในปีวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะแต่ว่างบนี้เป็นงบประมาณของปี 2560 ต้องเรียนให้ทราบว่า ทางวช.เนี่ยจะวางแผนการวิจัยล่วงหน้า เพราะฉะนั้นในมุมของเราเองที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์ก็วางได้เลยว่าเอ๊ะถ้าเราจะขอปี 60 อาจารย์อยากจะทำวิจัยเรื่องอะไร และยื่นภายในวันที่ 15 กรกฎาคมและเราจะมีกระบวนการในการพิจารณาของเราอีกรอบหนึ่งทีนี้นอกเหนือจากงบปี 60 แล้วถ้าท่านอาจารย์ท่านใด มีความสนใจที่จะของบวิจัยที่เราเรียกว่างบพุ่งเป้า ของปี 59 เนี่ยตอนนี้เปิดรับข้อเสนอแล้วนะคะอาจารย์จะเปิดรับข้อเสนอจนถึง วันที่ 14 สิงหาคมปี 2558 เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจารย์สามารถเขียนข้อเสนอโครงการวิจัย แล้วก็เอาไปยื่นได้ แต่ว่าในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีแจกเอกสารเพิ่มเติมนะคะท่านอาจารย์สามารถขอได้เลยนะคะ ในส่วนในเช้านี้นะคะดิฉันเองในนามของสถาบันวิจัยและพัฒนา ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เพชรลาสังขวรผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการวิจัย ที่ท่านจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเรานะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดความรู้ซึ่งประสบการณ์นี้ต้องเรียนว่าท่านอาจารย์เนี่ยในประวัตินะเดียนแอบเห็นนะประวัติท่านอาจารย์มีประมาณ 4-5 หน้านะคะ งานที่อาจารย์ออกมาเนี่ยชื่อนี้ไม่เป็นงานวิจัยเลยค่ะหนังสือไม่เป็นงานวิจัยเลยแต่เป็นเรื่องที่เตะตามากต้องเรียนว่าท่านกรรมการวิจัยท่านหนึ่งก็คือท่านจันยืนเคยพูดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราตั้งโจทย์วิจัยเนี่ยถ้ามันโจทย์วิจัยแล้วชื่อวิจัยมันไม่สะดุดเนี่ยมันก็ไปไม่ค่อยถึงนะตรงนี้ท่านอาจารย์อาจจะมีเคล็ดลับเล็กๆเล่าให้เราฟังก็ได้ถ้าเวลาเราพอนะคะก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณท่านอาจารย์ไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการตั้งโจทย์วิจัยและการเขียนข้อเสนอโครงการวิจัยขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนให้การจัดการอบรมในวันนี้สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักเทคโนโลยีการศึกษาไม่ว่าจะเป็นศูนย์สัมมนาและหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการจัดอบรมทั้งหมดนะคะดิฉันก็ขอให้การอบรมครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะและในลำดับถัดไปนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำประวัติท่านวิทยากรนะคะ ค่ะวิทยากรท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโททางด้านครุศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะคะอาจารย์มีประสบการณ์และผลงานที่สำคัญมากมายอย่างที่ท่านผอ.เรียนสักครู่ว่า4หน้าเต็มๆนะคะก็ขออนุญาตแนะนำประวัติผลงานที่ท่านดำรงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกับทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะท่านเป็นผู้บริหารโครงการคลังข้อมูลงานวิจัยไทยนะคะเป็นผู้บริหารโครงการพัฒนาคลังข้อมูลผลงานวิทยานิพนธ์บัณฑิตศึกษาเป็นผู้บริหารโครงการ NRCT Digital Research Information Center ค่ะเป็นผู้บริหารโครงการวารสารอิเล็กทรอนิกส์สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติทั้งด้านวิทยาศาสตร์และด้านสังคมศาสตร์นะคะและเป็นผู้บริหารโครงการตัวระบุวัตถุดิจิทัล DOI ซึ่งตัวนี้กำลังเป็นสำคัญมากนะคะและสุดท้ายค่ะท่านเป็นผู้บริหารโครงการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ด้านการวิจัยและพัฒนานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เพชรชลาสังขวรค่ะ
ฮัลโหล ได้ยินนะคะค่ะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะท่านเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะสถาบันวิจัยและพัฒนาท่านรองศาสตราจารย์ฐปณัฐนะคะพรหมอินทร์แล้วก็ท่านอาจารย์ที่ดูแลพวกเรานะคะรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่กรุณามาพูดคุยกันในวันนี้นะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านรองศาสตราจารย์ฐปณัฐพูดว่า แม้ว่าเราจะพูดเรื่องการตั้งโจทย์วิจัยและการเขียนข้อเสนอวิจัยเนี่ยเราคงไม่พูดกันแบบที่ว่าท่านเป็นคนมือใหม่นะคะเพราะว่าท่านมีประสบการณ์เพียงแต่เรามาแบ่งปันแลกเปลี่ยนในมุมมองต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้อยากคุยว่าถ้าพวกเราในฐานะนักวิจัยเนี่ยพอจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ต้องไปไหนไกลใช่ไหมคะเราเริ่มได้ที่อะไรฮะ Google งั้นก็ลองว่าถ้าเรา search ใน Google ว่าโจทย์วิจัยเนี่ยเห็นอะไรบ้าง เมื่อลอง search ใน Google คำว่าโจทย์วิจัยนะคะมีรายการที่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยถึง 507,300 573,000 รายการ ลักษณะแบบนี้อยากให้เห็นเป็นพิเศษนะคะที่ capture หน้าจอของ Google มาเนี่ยเพราะว่าอยากเรียนตัวอย่างจริงๆที่เราทำกันในการวิจัยปัจจุบัน ท่านอาจารย์ทัพนัทพูดถึงว่าเรามีการวิจัยในสายวิทยาศาสตร์สายสังคมศาสตร์สายมนุษยศาสตร์ ท่านลองคิดใหม่นะคะ ได้หรือเปล่าว่าไม่ว่าจะสายไหนก็ทำงานด้วยกันได้ ลองดูนะคะ โจทย์วิจัยจากภาคอุตสาหกรรม โจทย์วิจัยทางด้านระบบสุขภาพ เวลาที่เราพูดคำว่าโจทย์วิจัยคำเดียวเนี่ยเหมือนเรากำลังพูดเรื่องของมหาสมุทร แต่เวลาที่เราจะทำจริงๆต้องดูว่าทรัพยากรอะไรในมหาสมุทรที่เราตั้งใจจะหยิบมาทำหยิบมาใช้ เรามีด้านถอยหลังนิดนึงนะคะเรามีด้านอุตสาหกรรมแล้วนะคะ ถอยไปสไลด์เมื่อกี้นิดนึงค่ะ เรามีด้านของสาธารณสุขแล้วเรายังมีคลิปวิดีโอ ที่มีอาจารย์มาเล่าว่าจะเขียนโจทย์วิจัยทำอย่างไร เรามีการพัฒนาโจทย์วิจัยด้านการศึกษา เรามีวิธีหรือมีข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการพัฒนาโจทย์วิจัย เรามีเรื่องของเขียนโจทย์วิจัยให้โดนใจ นี่เบื้องต้นอ่านแค่นี้ เราได้ความรู้เยอะมากแต่ใช่เราหรือเปล่าลองดูต่อไปนะคะ การพัฒนาโจทย์วิจัยในงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น ใช่วิชาการเฉยๆไหมฮะ บอกไหมฮะว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นสังคมศาสตร์หรือเป็นมนุษยศาสตร์ Introduction to Research นะคะเขาก็บอกว่าการวิจัยเป็นกระบวนการเชิงระบบที่ใช้ในการค้นคว้าหาข้อเท็จจริงหรือปรากฏการณ์นู้นนี้นั้นหรือเป็นการบอกวัตถุประสงค์ในการทำวิจัย คำจำกัดความของโจทย์วิจัยเองก็มีหลากหลายแล้วเราจะเลือกตรงไหนนะคะ ถัดมานะคะโจทย์วิจัยจากผู้ประกอบการ ใช่นักเรียนนักศึกษาใช่นักวิจัยด้วยกันใช่ครูอาจารย์หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วนะคะโจทย์วิจัยมาได้จากผู้ประกอบการ สวพ2นะคะชี้แจงการเขียนข้อเสนอวิจัยหลักการเขียนโจทย์วิจัยคือนำข้อความที่เป็นชื่อโครงการวิจัยมาเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม คำอธิบายเหล่านี้ เพียงพอหรือไม่กับคำว่าโจทย์วิจัย ข้อมูลการบรรยายของ NSTDA NSTDA ชื่อย่อภาษาไทยคือ สวทช. เป็นด้านวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็เอาคำความหมายของโจทย์วิจัยที่มาจาก Dictionary สิ่งเหล่านี้อาจารย์หาได้เองโดยที่ไม่ต้องฟังใครนะคะ ต่อค่ะ เอกสารประกอบการประชุมโฟกัสกรุ๊ปโครงการสำรวจโจทย์วิจัย โจทย์วิจัยเริ่มที่จะไม่ได้ทำโดยใครคนใดคนหนึ่ง เริ่มออกมาเป็นกลุ่มนะคะ โครงการพัฒนาโจทย์วิจัยชุดโครงการวิจัยบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาชุมชน โจทย์วิจัยทำโดยคนคนเดียวไหมคะ เปลี่ยนไปแล้วนะคะการทำงานหรือการเลือกโจทย์อาจจะไม่ได้เลือกเหมือนที่เราตั้งโจทย์ที่ให้นักเรียนตอบ โจทย์นี้กลายเป็นโจทย์ของชุมชน โครงการพัฒนาโจทย์วิจัยทางด้านเคมีนะคะ ทิศทางและโจทย์วิจัยของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษา เป็นโจทย์วิจัยที่สถาบันอุดมศึกษาร่วมมือกันทำ คณะเกษตรมข.จัดประชุมระดมสมองกำหนดโจทย์วิจัย เวลาจะทำโจทย์วิจัยเดี๋ยวนี้ความแตกต่างจากอดีตก็คือว่าไม่ได้ทำโดยตัวเราเท่านั้นนะคะแต่มีกลุ่มของคนที่ช่วยกันทำ TRF คือตัวย่อของสกว. สกว.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย TRF อาเซียนฟอรัมเรื่องโจทย์วิจัยอาเซียน ตอนนี้อยู่แต่ในประเทศหรือเปล่าฮะ เริ่มออกนอกประเทศแล้วด้วยนะคะเวลาออกนอกประเทศก็คือไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่ง หลายหลายประเทศช่วยกัน โจทย์วิจัยเชิงบูรณาการนะคะ กองกลุ่มงานวิจัยพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ค้นหาโจทย์วิจัยเชิงลึก ถ้ามีโจทย์วิจัยเชิงลึกก็อาจจะมีโจทย์วิจัยเชิงกว้าง มิติของโจทย์วิจัย ไม่ได้แคบอย่างอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะ สรุปเวทีพัฒนาโจทย์วิจัยข้าวพันธุ์พื้นเมืองของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กระดาษจับโลหะโจทย์วิจัยจากโรงงาน มองเห็นตัวผู้ใช้ประโยชน์ชัดเจนไหมคะ เริ่มมองเห็นตัวผู้ใช้ประโยชน์ชัดเจน ดังนั้นผู้กำหนดโจทย์วิจัยอาจจะไม่ใช่ผู้ทำวิจัยแต่เพียงฝ่ายเดียว ผู้ช่วยกำหนดโจทย์วิจัยน่าจะเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากการวิจัยด้วย มาใหม่ล่าสุดนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเล็กๆตามมานะคะ โจทย์วิจัยท้าทายไทยอันนี้เคยได้ยินหรือยังฮะ มาปีนี้เองนะคะล่าสุด ด้านอาหารเกษตรพลังงานนะคะ โจทย์วิจัยประชาคมอาเซียน กำหนดโจทย์วิจัยของศาลยุติธรรม เดี๋ยวนี้ศาลหรือด้านนิติศาสตร์ก็ไม่ได้ ทิ้งนะคะในเรื่องของการวิจัยและให้ความใส่ใจในเรื่องของโจทย์วิจัยด้วย การพัฒนาการวิจัยพัฒนาครูของครูด้วยโจทย์วิจัยถิ่นเขาไม่ได้เขียนผิดนะคะเมื่อกี้เรามีโจทย์วิจัยอะไรฮะท้องถิ่นนะคะตอนนี้มีอีกนะคะโจทย์วิจัยถิ่นเฉยๆถ้าท่านอยากรู้เดี๋ยวท่านก็เข้าไป Google แล้วไปอ่านเอานะคะว่าอะไรต่างจากท้องถิ่นอย่างไร ABC มวล สกว จัดกิจกรรมพัฒนาโจทย์วิจัยด้านทรัพยากรนะคะ วิเคราะห์ปัญหาคิดโจทย์วิจัย โจทย์วิจัยสถาบัน การวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมการพัฒนาชุดโจทย์วิจัย โจทย์เดียวไม่พอแล้วนะคะตอนนี้มาเป็นชุดโจทย์นะคะวช.เปิดวิธีคุยเรื่องสีตีโจทย์วิจัยให้คุณค่า เคยคิดไหมคะว่าสีเนี่ยจะกลายเป็นโจทย์วิจัยได้ ลองเข้าไปอ่านดูนะคะว่าสีรุ้งสีอะไรต่างๆเนี่ยเขาตีออกมาเป็นโจทย์วิจัยเนี่ยได้อย่างไรนะ โจทย์วิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โจทย์วิจัยด้านลำไย เฉพาะเจาะจงแล้วนะคะแต่ยังเป็นโจทย์วิจัย ปัญหาท้องถิ่นโจทย์วิจัยจากนักวิจัยอาวุโส โจทย์วิจัยทางยุทธศาสตร์ก็คือยุทธศาสตร์ไทยจีน โจทย์วิจัยไม่ใช่งานวิชาการอย่างเดียวเท่านั้นที่จะตั้งได้ แม้แต่งานเชิงยุทธศาสตร์งานเชิงบริหาร งานเชิงพัฒนาหรืองานศาลยุติธรรมก็สามารถตั้งโจทย์วิจัยได้ทั้งสิ้น